สวัสดีครับวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ ไฟฉายนะครับไฟฉายที่ พวกเรานะครับ ชาวปืนนะครับน่าจะรู้จักดีก็คือไฟฉาย ติดปืนนะครับ Olight นะครับ Olight นะครับ วันนี้ก็ มานำเสนอนะครับเขาเรียกว่าใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับแล้วก็ ต้องออกตัวว่าคลิปวิดีโอที่ทำขึ้นมานี้นะครับ ทำเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ชมที่ ชอบนะครับแล้วก็รักในกีฬายิงปืนนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับการรีวิวก็รีวิวแบบ ภาษาชาวบ้านทั่วไปนะครับอาจจะมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์นะครับที่ใช้อยู่จริงนะครับกับปืน Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี นะครับก็คือไฟฉาย Olight นะครับ อันนี้ซื้อมานะครับ ได้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับวันนี้ไม่ใช่ unbox แกะกล่องนะครับเพราะว่าใช้แล้วนะครับแต่ว่า จะมานำเสนอในรูปแบบบ้านๆนะครับให้ เพื่อนๆนะครับ ได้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 ดูได้รับชมเพื่อความบันเทิงอีกช่องทางหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เป็นทางการมากนะครับอันดับแรกเลยนะครับ มาดูที่ตัวไฟฉายนะครับอันนี้ก็เป็นกล่อง นะครับเป็นแพ็กเกจที่ที่ได้มานะครับต้องบอกว่า ประทับใจมากๆนะครับกับเงินที่เสียไปนะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจตัวจริงนะครับของตัวไฟฉาย นะครับติดปืนนะครับอันดับแรกนะครับก็ไม่ได้ทำสคริปต์นะครับก็นึกอะไรได้ก็จะพูดเลยนะครับ ตัวไฟฉายนะครับ มีความใหญ่พอสมควรนะครับในสีที่เห็นนี้ในตัวของไฟฉายนะครับก็จะเป็นสีออกน้ำเงิน นะครับสีสวยเลยทีเดียวนะครับวัสดุนะครับค่อนข้างแข็งแรงแข็งแรงเลยนะครับไม่ใช่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแข็งแรงเลยนะครับเป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับ เท่าที่ทราบก็เป็นวัสดุที่ ที่ทำมาจะที่ทำ วัสดุเดียวกับเครื่องบินนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนนะครับแต่ว่า แข็งแรงแล้วก็ทนทานแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับดู จาก ฟอนต์นะครับแล้วก็ รูปทรงต่างๆแล้วก็งานนะครับที่ทำนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับตัวเลนส์ก็มีความพิเศษนะครับทนทานนะครับแต่ที่จะเห็นตรงนี้อาจจะ สีอาจจะเพี้ยนๆหน่อยเพราะว่าเวลาใส่กับปืนแล้วเนี่ยนะครับมันจะยื่นออกมานะครับจึงทำให้เวลายิงปืนเนี่ยมันก็จะโดนเขม่านะครับเขม่ามันร้อนก็เป็นธรรมดานะครับที่จะมี สีอาจจะเพี้ยนๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าโดนเขม่าแต่ว่าตรงหน้าเลนส์เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้รับความกระทบกระเทือนเลยนะครับเพราะว่าหน้าเลนส์เนี่ย นะครับมีความพิเศษนะครับแล้วก็ ทนทานนะครับ วัสดุดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ มาดูองค์ประกอบของไฟฉายนะครับ องค์ประกอบของไฟฉายนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ เป็นปุ่มปรับนะครับ ถ้าเป็นด้านฝานะครับ เอ้ยขออภัยครับด้านซ้ายนะครับ ของตัวไฟฉาย จะเป็นเลเซอร์อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นตรงกลางนะครับ จะเป็นเลเซอร์และไฟฉายนะครับ ถ้าเป็นถ้าตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านขวาสุดแบบนี้ก็จะเป็นไฟฉายอย่างเดียวนะครับ รุ่นที่ที่นำมารีวิวก็เป็นรุ่น Border นะครับ Border Pro นะครับ ความสว่างของ แสงนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ ไฟฉายไฟฉายจะมีสองระดับนะครับ อีกระดับหนึ่งเป็นระดับที่ประหยัดไฟนะครับ ไฟก็จะอ่อนลงนิดนึงนะครับ นะครับ ไปได้ไกลสุดถึง สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ ก็ถือว่าสว่างแล้วก็ไปได้ไกลมากๆนะครับ ส่วนไฟฉายตัวนี้นะครับ จะมีช่องตรงนี้นะครับ เป็นช่อง ใส่ถ่านนะครับ ไฟฉายตัวนี้จะใช้ถ่านนะครับ นะครับ ใช้ถ่าน ใช้ถ่านนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับผมนะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอย่างไรนะครับ นะครับ นะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม เอ นะครับ ไฟฉายนะครับ เอ่อ ถ่านนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อดีของ ของ ไฟฉายที่ใช้ถ่านนะครับ จะมีข้อดีกว่า ไฟฉายที่ที่ใช้แท่นชาร์จอยู่ข้อหนึ่งนะครับ คือ เมื่อเราจะต้องใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ แล้วถ่านหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่านได้เลย นะครับ อันนี้คือข้อดี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฟฉายที่ เป็นแท่นชาร์จนะครับ เมื่อถ่านหมดนะครับ เมื่อถ่านหมดก็จะต้อง ชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ มันก็จะเป็นข้อเสียเวลาที่เกิดเหตุกระทันหันแล้วต้องใช้นะครับ ต้องหยิบใช้นะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ปราบปรามนะครับ อาจจะมีเหตุเร่งเร่งด่วนนะครับ อาจจะออก ภารกิจในช่วงค่ำคืนนะครับ ถ้าถ่านหมดเราก็เปลี่ยนถ่านเก่าทิ้ง หรือว่าถ่านอ่อนแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่ถ่านใหม่ได้เลย ไม่ต้องรอชาร์จ แต่ว่าถ้าเป็นแท่นชาร์จเนี่ย มันจะต้องเสียเวลาชาร์จนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของไฟฉายที่ใช้ถ่าน นะครับ อันนี้ก็เอาข้อดีมาให้ฟังนะครับ ส่วนตัวรางจะมีสองลักษณะนะครับ อันนี้จะเป็นราง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ที่ใส่กับปืนซิก แล้วก็รางพิคารานี่ทั่วไปนะครับ ส่วนอีกรางหนึ่งก็จะเป็นรางที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ น่าจะเป็นรางสำหรับปืนก๊อกนะครับ แล้วก็อีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีมาให้นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจในกล่องนะครับ ซึ่งซึ่งผมใช้ใช้ไปแล้วนะครับ นะครับ กล่องก็จะมาก็จะมีอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวครอบนะครับ ไฟฉาย นะครับ ด้านล่างนี่เวลาแกะต้องระมัดระวังนะครับ จะเป็น ที่เก็บ นะครับ เก็บของอีกอันหนึ่งนะครับ เก็บ ตัวรางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี หกเหลี่ยมนะครับ ตัวเล็กๆ เอาไว้ปรับนะครับ ไฟฉายนะครับ มาให้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวที่ เป็นน็อตนะครับ แล้วก็รางนะครับ นะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ให้ใส่กับ ปืนนะครับ Sig Sauer นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะครับ ทดสอบว่า เราเปิดในช่วงค่ำคืนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ และ จะตบท้ายด้วยคลิปการ ทดลองยิงจริงนะครับ กับปืนนะครับในสนามนะครับ ว่ายิงแล้วมัน มันแน่นหนาไหมมันหลุดไหมนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ เราจะให้ ลองดูนะครับว่าเมื่อใส่กับปืน Sig Sauer พี สามสองศูนย์ แล้วลักษณะจะเป็นยังไงนะครับรางนี้ก็จะเป็นรางปลดเร็วนะครับ ใส่ได้เร็วปลดได้เร็วนะครับ นะครับ แล้วก็ล็อก แบบนี้นะครับ ใส่แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนเป็นแม็กเสริมนะครับอีกสองนัดนะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะเต็มนะครับของ ไฟฉายเมื่อใส่กับปืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิป การเปิดไฟนะครับ นะครับ ว่าแสงสว่างเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ไฟฉายติดปืนนะครับ ของยี่ห้อ Olight นะครับ นะครับ รุ่น อ่า Baader Pro นะครับ มีทั้งไฟฉายนะครับ แล้วก็เลเซอร์นะครับ กล้องอาจจะไม่ซูมนิดนึงนะครับ อตอนนี้นะครับ บริเวณ ด้านนอกนะครับก็ มืดสนิทนะครับ วันนี้มืดนะครับ อันนี้ก็บริเวณโรงเรียนนะครับ บ้านพักครูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอในส่วนที่เป็นของ ไฟฉายก่อนนะครับ ไฟฉายนี่ใช้ได้สองระดับนะครับ คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ แล้วก็สามร้อยลูเมนนะครับ นะครับ อันนี้คือ สามร้อยนะครับ นี่นะครับ สามร้อยนะครับ double click นะครับ นี่ครับ โอ้โห หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ นี่ครับ ระยะนี่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ที่เห็นตึกนะครับ แต่ว่าไฟฉายเนี่ยไปได้ไกล นะครับกว่าสองร้อย สองร้อยกว่าเมตรนะครับ แต่ตอนนี้คือหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนี่สว่างเลยครับ เห็นตึกฝั่งนู้นนะครับ double click ครับ ปิดครับเราขออภัยครับ เป็นลดความสว่างเหลือสามร้อยครับ คลิกอีกหนึ่งทีเป็นปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเลเซอร์กันบ้างนะครับ เลเซอร์ นะครับ เลเซอร์อย่างเดียวนะครับ นะครับ เลเซอร์เป็นเลเซอร์เขียวนะครับ โอ้โห นี่ครับ เห็นไหมครับ เลเซอร์ อันนี้ไปยันตึก นู้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แบบว่า โอ้โห สบายมากเลยครับ เห็นไหมครับ เลเซอร์เป็นแสงสีเขียว เป็นแสงเหมือนในหนังเลยนะครับ นะครับ กล้องไม่ค่อยจับนะครับ อันนี้ก็ใช้กล้องของ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ก็ถือว่า ก็พอชัดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โห นี่เกือบสองร้อยเมตรนะครับ แต่จริงๆมันไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ นะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ไฟฉายติดปืน Olight นะครับ ในราคาโปรโมชั่นนะครับ สามพันสองร้อย บาท ซึ่งได้ของแถมอีกสองอันนะครับ เดี๋ยว กลับไปที่ห้องนะครับ ต่อครับขอบคุณครับ
ยิง
สุดท้ายนะครับต้องบอกว่า ไฟฉาย Olight นะครับ เป็นไฟฉายที่ใช้แล้วประทับใจมากๆนะครับสำหรับรุ่น Olight Olight นะครับ Border Pro นะครับซึ่งในส่วนที่ ที่เป็นของแถมนะครับในช่วงที่ผมซื้อนี่โปรโมชั่นต้องบอกคุ้มมากเลยนะครับ ปกติคนอื่นนี่จะได้ของแถมอันเดียวนะครับผมได้ของแถมถึงสองอันนะครับเป็นไฟฉายขนาดพกพานะครับรุ่น ไอ สาม ที นะครับ อี โอ เอส นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็เป็นสีทองนะครับซึ่งสีดำนี่แกะแล้วนะครับมีสอง step นะครับ step แรกไฟ แสงจะอ่อนๆนะครับเมื่อกดอีกทีก็จะปิดกดอีกทีก็จะสว่างนะครับสลับไป นะครับหรือว่าอ่อนแล้วก็กดนะครับก็จะสว่างนะครับ สลับกันนะครับ ความพิเศษก็คือว่า เป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ประหยัดไฟนะครับใช้ถ่านธรรมดานะครับ ใช้มานานแล้วนะครับยังไม่หมดเลยแล้วก็ขาเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ ความพิเศษก็คือสามารถเหน็บกับปลายหมวกนะครับหมวกแก๊ป นะครับแล้วก็เดินตอนกลางคืนได้นะครับตรงนี้นะครับเหน็บกับกระเป๋านะครับมีขนาดเล็กนะครับอันนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็สีทองนี่ยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยว จะแกะแล้วนะครับสีทองนี่โอ้เป็นไงครับ อลังการไหมครับ สีทองนี้จะเอาไว้ใช้เองนะครับเดี๋ยวสีดำนี้จะให้แฟนใช้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นสีทองนะครับอันหนึ่งนี้ก็ตกประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับแต่ว่าได้ฟรีมาสองอันนะครับ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับแล้วก็เป็นไฟฉายที่ สุดยอดจริงๆครับเพราะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเป็นไฟฉายที่เอามาแนะนำกันนะครับเยี่ยมมากๆเลยครับขอบคุณครับ